ข้อความภายในตัวตนของคุณ ที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ คุณอาจจะกำลังพบเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกสับสน รู้สึกลังเลใจ มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณอยากที่จะหลุดจากวงจรความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ คุณพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ของคุณให้นิ่งให้ได้มากที่สุด และพยายามที่จะปล่อยวางกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น พยายามที่จะทำให้ตัวเองได้หลุดจากวงจรเหล่านี้ คุณไม่อยากที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัดอีกต่อไป คุณอยากที่จะหาหนทางที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้พบเจอกับความสุขที่แท้จริง ได้พบเจอกับชีวิตที่คุณตามหามาตลอดใช่ไหมคะ ซึ่งณตอนนี้ตัวตนของคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า หากตัวคุณมีความอดทนเพียงพอ มีจิตใจที่นิ่งเพียงพอ เดี๋ยวชีวิตของคุณจะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะกำลังจะมีใครบางคนที่เขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณมากๆนะคะ เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่จะทำให้ตัวคุณสามารถที่จะได้พบเจอกับความรักที่แท้จริงค่ะ ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่จะทำให้ตัวคุณมีความสุข มีความสบายใจนะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม ซึ่งจะทำให้ตัวคุณรู้สึกประหลาดใจ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับคุณนะคะ และจะทำให้ตัวคุณได้พบเจอกับความสุขที่แท้จริงค่ะ หากตัวคุณกล้าที่จะชัดเจนต่อหัวใจของคุณ กล้าที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และกล้าที่จะเดินออกมาจากวงจรความรู้สึกที่ทำให้คุณเคยเจ็บปวดเสียใจนะคะ คุณก็จะได้พบเจอกับแสงสว่างค่ะ คุณก็จะได้พบเจอกับความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะทางด้านของการงานหรือการเงินนะคะ และตัวคุณก็จะได้พบเจอกับความสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ เพราะคนที่คุณรอคอยจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และจะทำให้ตัวคุณได้พบเจอกับความสุข คุณสามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกับคนคนนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอขอข้อความที่ตัวตนของคุณอยากสื่อสารอีกหนึ่งใบค่ะ Twin Flame คุณกำลังจะได้พบเจอกับ Twin Flame ของคุณแล้วค่ะ คนที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน คนที่เป็นเสมือนจิตวิญญาณดวงเดียวกัน คนที่เป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนะคะ ณ ตอนนี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วค่ะ ที่คุณจะได้กลับมาพบเจอกันแล้ว มันเป็นช่วงจังหวะเวลาของจิตวิญญาณของคุณทั้งคู่ ที่จะได้กลับมารวมตัวกัน จะได้กลับมาทำให้ความรักของคุณเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับ Twin Flame ของคุณเร็วๆนี้นะคะ